ผมโนเอ็กเซนแฟมอนนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Random Rumble กันนะผมคู่กับเอ่อ เค โอ จี Gaming ตัวตึงคนเดิม อืม เอาเกมอะไรดี
เราจะมาเลือกด่านกันเอา Boss Royale ดีกว่าพี่โน่บอสรอยัล
อะไรคือ Boss Royale อะ
เกมมันจะมีแบบว่าคนหนึงจะเป็นบอสตัวใหญ่ๆ
อะไรคือบอส
ไททัน
ไหนอะ Boss Royale อะไม่เห็นมีเลย มีแต่
มันจะ
ทีม Super Smash เออเอาทีม Super Smash ก็ได้
พี่เราก็เล่นด่าน Boss Royale นะ
หึฮะ
นี่ไงด่าน Boss Royale นี่ไง
อ๋อ ฆ่าคนตัวใหญ่
คนที่ได้เป็นบอสมันจะโชว์เองว่าใครเป็นบอส
อ๋อ
อืมใครตอนแรกใครจะเป็นบอสกัน
ใครเป็นบอส คนที่เป็นบอสคือ
อันนี้ไม่ดีกูบด
ผู้ชายคนใหม่
ี
ก็คือชิชีโอ้
เราต้องต่อสู้กับเขาด้วยอาวุธทั้งหมดที่เรามี
ต่อสู้กับบอสแมน นี่ต้องใช้นี่ โอ้โหอ้ำไปเลย โอ้โห ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ด้วย เตะเลยเพื่อนเตะมันเตะไปที่บอส
เป็นดาบที่ดี เว้ยยังไม่ได้อัด
มาไหนวะ อ้าว
ลำแสงพิฆาตดวงตาลำแสงพิฆาตดวงตา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อัดไม่ได้อัดไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ
เราเราไปโจมตี
โอ้ ตาย เอ้า เราตาย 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 อะไรก็อ้อตาย
ระเบิดที เอ็นที
เราตายโดยบอส อ้าว อืม นี่ไม่ใช่ไปถ่ายนารุโตะ
แต่นี้
นี่
ทำ damage ให้มากที่สุด
คิคิ อ๋ออีเอออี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 
ระเบิด ที เอ็น ที
เป็น special beat
ตูม
อ๋อโอ้เออ
ดึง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 
แม็กอุ้ย
ทำไมเขาโหดจัง
โอ้ยวิ่งหนีกันพี่วิ่งหนีก่อนพี่ไปพี่ไปฮิวเลือดก่อนเออเดี๋ยวแต่
ไม่ต้อง
เออ
เราต้องเราต้องตายไปไม่เป็นไร
ให้ตายไม่เป็นไร
เออตายไปไม่เป็นไรเอ้ยเอ้ยใช้ใช้ปืนใช้ปืนยิงพิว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 
ซากุเระ
อืม
ซากุยะ
อ๋ออ้าว
บอสชิชิตายแล้ว
โอ้บอสชิชิตายละมีบอสตัวใหม่ปรากฏตัวขึ้นก็คือน้องนายนั่นเองอ้าวน้องน้องนายเอาสปริง
น้องนายเป็นบอสแล้วฆ่าน้องนาย
เอ้ยอ้าวตายเอ้าตีมันเล่นยังไงวะโอ้โห
ผมเล่นมั่วๆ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 ก็ชนะเล่นมั่วๆเล่นมั่วๆเล่นมั่วๆครับเล่นมั่วๆเล่นมั่วๆ
เล่นได้โคตรโหด
ปล่อยแมวเลยปล่อยแมวปล่อยแมวปล่อยแมวเออ
ทำไมผมบังคับตัวไม่ได้วะแต่ไม่เป็นไร
เอ้ยมันหายไปไหนแล้ว
เออ
เล่นมั่วๆไปก็ชนะเอง
โอ้โห
เออ
เขาดิ
ฉันฉันสาวฝนถูกฆ่าได้ยังไงได้
บอส บอส ใครจะเป็นบอสกัน
ฉันเจอคนใหม่ปรากฏตัวขึ้นเขาก็คือคนแซกทาเบิร์นครับเฮ้ยเอ้ยพลังขึ้นเต่า
ไปเลย
เฮ้ยผมมีคำศัพท์
พลังขึ้นเต่าพลังขึ้นเต่า
ผมมีคำศัพท์
พลังขึ้นเต่
โอ้ยผมตึงเลย
อาบดินดา
ใช้ ใช้เครื่องมือเครื่องมือบ่องหูนี่นี่ไม้บ่องหู ไอ้เชฟ พลังนี่อาเม
พลังบองหู
อา โอ้โหสรุปมันอยู่ตรงไหนเราไม่มีทางรู้เลย
ฮาแม่แม
โอ้ย
่
อ้าวตายเพราะบอส
ตาย
ถูกฆ่าโดยคนแซกทาเบิร์น โอ้ย
เฮ้ยผมมีดาบน้ำแข็ง
อืม เฮ้ยนี่ต้องใช้ แพนเค้กหิน
ดาบเอ็กคาลิเบอร์
แพนเค้กหิน
จุ๊บ วาง checkpoint หนึ่ง
เออแพนเค้กหิน แพนเค้กหิน
โอ้
ฮาบดีดา
แพนเค้กหินโอ้ยโอ้ยระเบิดโอ้ย
ฮาบดีดา
แพนเค้กหิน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 
ฮาบดีดา
ตัวนี้โหดมากพี่แล้ว
อ้าว หายไปแล้วคุณพี่น้องอ้าว โอ้ย เออ
บอสบอสเอ้า
บอสแซกเบิร์นตายแล้ว ผู้ท้าชิงคนใหม่ปรากฏตัวขึ้น เขาก็คือคุณเนวจีอะไรนะ
ผมมี
นี่
ไม่ตลกนะ
อะไรก็ไม่รู้ที่ชื่อว่าคีโน่เฮ้ยผมเป็น
ลันช์
ผมมีพลังฟีด
โอ้ยอย่าตายอย่าตาย เอาไอ
จะผมมาแน่นอน
เอาไททันไททันอยู่นี่ ลันช์
โอ้ย
พี เค Fire
ไหน
พี เค Fire
ไม่ใช่พลังผมก็กากแต่ว่าผมก็จะได้อยู่เออ
พีเค Fire Lunch
ขยับหน้าจอหน่อย ขยับดิ เปิดไปเลย
เออตาย ตายอย่างกาก
อี
โอเค
บัตอีอีละ
คุณอีวีจีถูกจำกัดแล้ว บอกผู้ท้าชิงคนใหม่ ขึ้นคุณก็คือ ก็อตเทคโน เฮ้ยนี่ที่มีมือเดอะฮักนี่ฟอร์ม
ผมมีเลโก้
ผมมีดาบผมมีดาบ
เจ็บได้เจ็บได้ดู แฮร์รี่เลย
เออแปลงร่างแล้วโว้ย เงียบ แปลงร่างแล้วโว้ย
โอ้เจ็บ
แฮร์รี่ไปซะ รถแฮร์รี่ของฉันไปซะ
เออโดนฆ่าได้อย่างง่ายดาย โอ้โห
ผมได้ระเบิดโอ้โหบอสตัวนี้ดูกับ
แล้วนี่ได้ไม่ทันอะไรก็กาก พออะไร เรสตอร์
ยังไม่ทันไรก็กาก
ไดเมนชั่น โอ้โหตาย โอ้ยเรานี่น่าสงสารจริงเลย คุณถูกฆ่าโดยคุณนี่เนี่ย
บอสซีโน่ค่าอีกแล้ว บอสตัวนี้ก็ไม่ได้กากอย่างที่คิดนะ
ปี นี่นี่
นี่ต้องรู้พี่เจ้า
เอ้ย ลาวาโร โอ้ไม่ไม่ได้แล้วโอ้นี่ต้องใช้ไม้บองหู ไม้บองหู ไม้บองหูอ้าว
ผมได้อะไรผมได้ผมได้ช้อน
โอเค
ลูกเฮ้ย
โอ้ยก็เทคไอ้ก็เทคโนไอ้ก็เทคโนยังเหลือ
ผมได้ช้อนผมได้ช้อน โอ้ยมันหมุนตัว เฮ้ยใครมี
โอ้ยคนก็เทค
หนึ่ง
โอ้ยบอลบอลที่เราตายแล้ว
โนถูกกำจัดแล้ว อืม
ใครจะเป็นต่อไป
ผู้ท้าจริงคนใหม่ปรากฏตัวขึ้น เขาคือคุณกิลวาโน
ใคร
อ่ะงั้น
โอ้
มีดาวกระจายดาวกระจายแบทแมน แอร์เดช เอาทำไมพุ่งไม่ได้วะ
ไม่ได้ช่วยเลย
นี่ดาบดาบดาบ
เอา ทำไมอยู่ดีๆเครื่องดับ
ดาบ เอาดาบ ฟันฟันทะลวง รวมพลังเทพ เออเฮือ กินน้ำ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 เกม เกม
ใครทำ damage ได้สูงสุดชนะ
คนนี้ก็คือคุณก๊อตเทคโน
คนนั้นก็คือ
เวตายไปก่อนหน้านี้
โอเค
โอเค
เรา
เราต่อต่อต่อไปดีกว่า
เราไปลงไปชั้นล่างสุดกันดีกว่าเรามาเล่นบอลกัน
เออเดี๋ยวหาอะไรกินก่อน อะไรเนี่ยโอ้เฮ้ยได้แค่นี้เหรอดูเราก่อน
ได้ท่าอะไรก็ไม่รู้
นี่เราเป็นรถบรรทุกได้เลยนี่
โอ้
นี่มีนี่มีโกโก้ร้อน อร่อยอร่อย
โกโก้ร้อนแต่
เรามาเล่นบอลกันเถอะ
โอ้
โกโก้ร้อน
เอาเอาบอสเริ่มเหมือนเดิม
เออบอสรอยาวบอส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 เราจะขอแก้ตัว
บอสบอส บอส
โอเครออีกสี่วิ
เตะบอล
สามสองหนึ่งสี่ห้าหกห้าก็เดินว่าแป๊บซี่
โอ้ย มามา
โอ้ย
โอเคให้
ขอ
รอบแรกใครเออชนะ
บอส รอยาว
เออ
บอลเลย
ผู้ได้คะแนนมากที่สุด
เฮ้ยมีหมัด
ผู้โจมตีได้มากที่สุดเป็นผู้ชนะ ผู้ท้าชิงคนแรกปรากฏตัวแล้วผู้นั้นคือเคนคงห้าแปดเจ็ด
ไม่
หน้าตาของทูเรซินดี
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ บอสมีเลือดห้าสองร้อยอ่ะ แต่เราเหรอ
โอ้ยหายไปไหนแล้ว
เราผ่านไปแล้ว
โอ้ย กล้าเหรอ โอ้ยกล้วยกล้วย อ้าวตายตายไปสักงั้นน่ะ
ผมบินได้
โอ้อุตส่าห์
เดช
นินจา อันจะเป็นคนฆ่านายเอง
พี่โน่ ทำไมไม่ใช้ขวานขวานก็ โอ พี นะ โอ พี อยู่ผมว่ามันโอ
เออต้องเข้าใจใกล้นาย อัดเรียน
ให้ดู
โอ้ย
โอ้ย นี่โดม
โอ้เออ
โอ้โห โอ้โห
ช่วยเจ็บมาก
สปิน โอ้โห
ขวานโหดไหม
อ้อโหตาย
ขวานโหดไหมพี่ขวานโหดไหม
บึ้ม
มันไม่โหดแต่มันสะใจ
บึ้ ม บึ้ม
<coughs> เฮ้ยมีดอมองอัสโหดนะ
ตัวหายตัวหายตัว
ปืน
เฮ้ยสเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ด
เว้นใจไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่แค่อันนี้ไม่ไม่เออเอาน้องหนักเข้มแข็งตายแล้วโอ้ย
ตายแล้ว
ผู้ท้าชิงคนต่อไปปรากฏตัวขึ้น
ผู้ชายคนใหม่ คือ
คนนั้นคือคุณยูจี
คือวีเจ
ยูจีชื่ออะไรประหลาดจริงๆเลย
เราใช้พลังงานต่อ
เอ็ม
โอ้ย
นะ
โอ้ย
เอมโมเอมโม
เอ้ย
ผมว่าใช้พลังนี้ทั้งชาติก็คงทำได้
เฮ้อ
ได้เป็นบอสผมสามารถผมตอนนี้ผมมีดาบทั้งหมดสองร้อยยี่สิบ
คอโคตรโหด
ว้าเอ็งหล่นมาที่เราพอดีเลย โห ว่าคุณเจ้าเอาไม่เว้นกันเลย เอ้ย
เกลียด
เอ้ย
ผมเกลียดท่านี้ แต่ถ้าเป็นบอสได้ก็ดี ผมเป็นนินจา
อะ
ถ้ามันหายตัวไปคิดไว้เลยว่ามันใช้ท่าท่าท่ากระแทก
เออ
ว่าไอ้คาวโหดสุด
นะ หรือเอาเทลิส
โอ้โหตายเพราะความมั่นหน้าของตนเองโอเคเอาใหม่ฮะเอาใหม่เรามีห้ากระจะห้าจักระนารุโตะแล้วก็
อาวุธ ดาบอะไร
เรามีดาบล้าน ดาบพุ่งกระจายสู่ความตายตอนนี้คุณอีได้ตายแล้ว ผู้ท้าชิงคนใหม่ปรากฏตัวขึ้น ก็คือคุณแบ็กทริก
ก็คือ
อืมหน้าตาน่ารักเลยแต่เราไม่หลงกองความ
น่าจะ
อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเป็น assemble
เป็นสร้างออบบี้
โอ้ Friend Assemble ไม่ใช่ผลวะ
เย้
เอ้ยทำไมโคนะวิ่งเร็วจังวะเขามีบัฟอะไรเนี่ย เขา
เขาใช้บั๊กเขาใช้บั๊ก
เอ้ย
เขาไม่ได้ใช้แฮกเขาใช้บั๊ก เขาใช้บั๊กในการ
โอ้ยกระสุนยามันมีผมแน่ๆโอ้โหไอ้ท่านี้แล้ว
โอ้โอ้โอ้ ใช้ดาบตบดาบเทพที ดาบเทพทรู
อืม
เฮ้ยนี่มันอะไร
นี่ ได้ป้ายให้อาจารย์
แล้วทำไมพี่โน่ไม่ใช้รถก่อนอ่ะ
เฮ้ยเอาเอาให้บอสอยู่นิ่งบอสอยู่นิ่งเออ
ใช้รถดิ
อ้าวรถรถ เอ้ย หนึ่งดิงดิง let's go
รถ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 
ไปไหนเลยอ่ะ
รถรถรถไปรถไปโอ
รถไป้
โอ้ไปแล้ว รถดริฟกับรถถัง
รถดิวกับรถถัง
หนีอ่ะบอสหนี
เออบอสบอสลันบอสลันบอสหนี เอ้ย
เฮ้ยบอสมันลงส่งดาวกระจาย
ไปเลย
ถ้าจะรู้
เราต้องไปเข้าหาบอสแล้วก็ตีบอส
ไม่ไหวแล้ว
อืม โอ้
จ้อนี่
ผมตีบอสไม่ได้เลยบอส
บอสทำอะไรวะโคตรบอสโคตรขี้ขลาด
ใช่บอสโคตรขี้ค่ะ
บอสชีค่ะ บอสชีค่ะ
เออ
โดนรถชนไปเด้
บอสขี้ขลาด โอ้
นอนเซฟ
อืม ทำไมไอ้ไอ้ ไอ้พวกตัว
ผมฆ่าใครผมฆ่าบอลไม่ได้เลยอะผมตีบอลไม่ได้อะมันมันไปไกลมาก
เออ
โอ้ยมันกระแทกขึ้นอีกแล้ว โอ้ยโอ้ย
นี่ นี่ paintball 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 paintball
มันใช่ท่ายักษ์ไก่แบบ
ผมผมน่าทำอะไรไม่ได้กับบอสเลยบอสขี้ขาดอะ
เย้ เออ
ใช่บอสเคลือดขี้ขาด
บอสขี้ขาด ผมได้แต่ผมมันไม่มีอะไรดีๆเลยอะอาวุธผมมันห่วยแตกทุกอันเลย
นี่ เอ้ยนี่ได้ anti-gravity ว่ะ อ่ะ
Anti-gravity อ๋อมันมุดดินมันจะหนี ไปตรงไหน
เอาไหนเอาไหน
นี่ไงที่เดิม
ตาย
เออ
เฮ้ anti-gravity
เออนี่
ตายใจบอส
เออ โอ้ย
ไม่มีหลอดเลือดบอสแล้วอ่ะมันไม่มีหลอดเลือดบอสเพราะว่าเขารันเหรอ
ตายเลย โอ้ย
ไม่รู้มั้งเอ้ยมีละ
เฮ้ย นี่ไงดาบติดพิษ ดาบติดพิษ
เนโนบัก
ดาบติดพิษ
เฮ้ยดาบติดพิษ
น่ะ
โอ้โห ร้อยแปด
ปิด
สองร้อยแปด
เราต้องเข้าถึงตัวบอสให้ได้ ต่อให้เราตายเราก็ไม่ท้อ
แต่ว่าดาบติดพิษมันมันคุ้มค่าไหม speed
ไม่เลย
speed
No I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  water ชีชีชี我的三我的呃的的的的เฮ้ย
ไอ ไอไอไอ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
teleport teleport ออนตีออนตีออนตี
โจมตีโจมตีโจมตีดาบติดพิษโจมตี
นี่อ้าว
นอนเซฟอือหือ
ผมผมตีบอสไม่ได้เลยอาวุธผมมันกากอะ
นอนเซฟ
เออ เฮ้ยเฮ้ยโอ้เกือบเข้าใกล้บอสแล้ว
เป็นหิมะ
มันสัญญาณเตือนอย่างนี้กระแทกคืน
แหละ ตาย
นั่นรถเสร็จแล้ว บอสมันไม่ให้ผมตีเลยบอสมันขี้ขลาดตาขาวมาก
เออ
ใช่
และที่จะสร้างไอ้อันนี้ขึ้นมา เออขี้ขาด
อันนี้ฉันจะสู้ยังไง ที่ฉันจะได้
บอสหนีไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
เออ
ชีวิตบอสจบแล้ว
หนีได้อยู่นี่
เออ
แต่มันไม่มี
เฮ้ย
โอ๊ยบอสเหลือเลือดแปดบอสเหลือเลือดแปด
เฮ้ย โอ้ยอยู่ข้างล่างอย่าไปยอมแพ้ พูดไม่ทันขาดคำ เอาใหม่ฮะ
แล้ว
เอาใหม่ โอ้ ตอนนี้ไอ้บอสขี้ขาดถูกกำจัดแล้วเรียบร้อย
บอสคนต่อไปขอให้ไม่ขี้ขาด
ผู้ท้าชิงคนใหม่ปรากฏตัวขึ้น คอยให้เขาแบบสู้ซึ่งซึ่งหน้าเลยนั่นคือโยว่า วาย ไอ หนึ่งศูนย์หนึ่งหก
เหลือเหลือแค่ห้าวิเองอะไม่
เอ้ย
ไอ้นี่ไม่ขี้ขาด
ไม่ทันละ
โอ้ ไม่ทันละบ้า
เก
เกมส์
ม
เย้ ใครทำได้ดังที่สุด
ผู้ชนะคือ
คนนั้นคือ
คนนี้ไง ไอ้แบ็คทิกอะไรเนี่ย เนี่ย ไอ้ไอ้โย
ไอ้ขี้ขาด
ขี้ขาดว่ะ เดี๋ยว ยูฟู ยูฟู
มันไม่สมควรได้อันดับหนึ่ง
โจมัน ไปหา ไปหาไออาวุธมาบ่องหัวมันหน่อย เห็นแล้วหมันไส้ที่เป็นเลย
ใช่ เฮ้ย โชมีโยมู
นี่ไง
ตัวอะไรดี
กองชุด เออ โอ้และพลังโอ้โจะ โอ้โจะ
อาบุญโอสุขอเพ่ข้าเพ่แกงเก่งก็
เออ เออเออ อืม อ่ะ โอ้วัดวัดอ้าโอ้
เกะ
อะไรวะเราเบื่อ
บอลละย่อบอลละย่อ บอลละย่อ
บอล เอาแต่บอสรอย่อตลอดเลยเหรอ
บอลละย่อมันเจ๋งไงมันมาใหม่
ฮะ เออ
อะไรนะ ทุกคนเอาบอลละย่อหมด
เออ Show me your move แสดงความสามารถของแกสิ เรามาอยู่ในโคลอสเซียมโอเคใครที่ได้บอสคนแรกมาดูกันนะครับ
ใครจะเป็นวัดคนเหล็ก
ผู้ท้าชิงคนที่หนึ่งโอ้โหดูเอฟเฟกต์ลำแสง
ดูไม่แต่ไม่ใช่พี่
นี่คือฮัฟฟี่มาสเตอร์
เริ่มมาก้อยนี่เลย
เฮ้ย นี่ นี่ นี่ถ้าถ้ากระโปรงแห่งความตาย นี่
ถ้าหลักสี ถ้ากระตุกกิจจะชอบใจ
รองเท้าโอ้ยโอ้ยรองเท้ารองเท้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่มีขี้ขัดแต่มันก็โหดใช้ได้
อุ้ยหกร้อยสามสิบเลื่อนมันหกร้อยสามสิบ
ทำไมมันเหมือนเราเล่นไอ้นี่เลย เหมือนทุกคนแบบมีจุดมุ่งหมายคือการฆ่าคนเพียงคนเดียวอะ
แต่ว่าแต่ว่ามันตีไม่ได้จ้า
ตาย
ไอ้นี่ไม่ขี้ขาดแต่โคตรโหดเลยอะ
เออ เฮ้ยมีพลังขึ้นเตามีพลังขึ้นเตาอยู่
หาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอ๊ะอังขึ้นเตามีไปทำไมก็ไม่รู้
ไม่เลยทำไมก็ไม่รู้แต่มีไว้เถอะเพราะมันปลอดภัยดี
อังขึ้นตาอ้าวโหใช้พิทางอีก
สเปเชียลบีมเทนนอน เฮ้ยกระแทกขึ้นเนี่ย
ไอ้นี่ไม่ขี้ขลาดนะแต่มัน
เออ
ใช้ไปเต็มเต็ม
เอ้ยนี่
ไปเลย
โอ้โห เฮ้ย อาเม อาเมอ้าวหายไปอ้าว
หายหายหาย
อ้าว โอ้โหเราไม่โดนพอดี โอ้โหโคตรเท่ โอ้โห เยอะ
คนมีเป้าหมายแค่ฆ่าคนคนเดียวอาเมอาเมอาเม
ทางขึ้นเตา
ตา โดนเต็มเต็มอ่ะ
ขึ้นเต็มอ่ะคนแบบ โอเวอร์ตาย เราตายเพราะว่าโดนไอ้เนี่ย ไม่เป็นไรฮะเรา
ไอ้บอสค่ะเฮ้ยดาบดีดาบ
เอ้ยนี่เรือเอส
เรือเอสมาตะคี
บัฟ โอ้ยไอ้บอส
ใช้ skill ใช้
ตายฝีมือ
skill ดิ
มาตายฝีมือ จะตายดีๆหรือว่าจะยอม บูส
เหลือเก้าสิบแล้วมันไม่
เอ้ย ตายแล้วโอ้ยังไม่ทันฟันคอมันเลย
ที่ขาด
ผู้ท้าชิงคนที่สามเขานี่คือคุณแบ็กสตริกอีกแล้ว bro what the fuck
แม็กซิกไม่โหด
ฟังนะมึง
แม็กซิกมันโคตรกาก
ข้างนี้ อย่าหนี นี่อีกแล้ว ไอ
เห็นเลย
เออ
เกลียดขี้หน้า อะไรเนี่ยไอ้นี่ขี้ขาด อันนี้โคตรขี้ขาด บอก เลือดเหลือหกสี่ทำไง โอ้โหเจ็บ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 อือหือ ผมว่าใช้สเปรย์ดีกว่าวะ ง่ำกินเบอร์เกอร์ อือหือ
เฮ้ย
อ้อมันบอกโอ้โหโอ้โหโดนเต็มเต็มนี่โคตรเจ็บเลย
เออ
โดนเต็มเต็มนี่คือเจ็บหยาบ
เอาว้าอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยแล้วสปริงมันช่วยเราไอ้นี่ได้ไหม สปริงอะ
รอรอแล้วยังรอมันใช้ท่าไอ้นี่ รอมันใช้ท่าแบบไอ้กระสุนวงจักรจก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 
บ้า
โอเคตอนนี้มันใช้กระสุนวงจักรจึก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 แล้ว
สามสองหนึ่ง
โอ้โหพระพระเจ้าทำผิดทางอีก
ผมจะใช้สั้น
พระเจ้าเมื่อไหร่เราจะถูกฆ่าด้วยไอ้นี้สักทีวะ
อ้าวบอสอยู่ตรงนี้
โอ้ย โอ้
นี่นี่
แล้วนึงเอาอยู่ไหนเราอยู่ตรงนี้แหละเอออยู่โง่ๆ เออ โอ้บัว รอรอใช้พลังกระสุนจักรวงวง
ได้เข้าไปทำอะไรนะเออดีขึ้นเยอะเลย
เออ นี่ต้องหันหน้าไปที่บอส
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สปริง
ไม่ผิดด้าน
ไอ้บอสโคตรขี้ขาดเลยอะ เลือดมันน่าจะเต็มอยู่
เอ้ย
ตีจะอึก
โอเครอหนึ่ง
เฮ้ยปืนล่ม
โอเครอใช้กระสุนจักรจักรวงวงเอ้ยทำไม วะ
รู้แล้วไงว่ามันคือจุดอ่อนของมันอะ
เออเอ้ยเอ้ยโดนโดนอยู่โดนอยู่ ทำมากับดักล่อไว้ โอ้เหมือนจะไกลเกินไปหน่อย
ไม่หน่อยอ่ะ
โอ้ตีไม่โดนมันตกเข้าบังเกอร์พอดีอ่ะผมจะใช้คาเมฮาเมนะไม่
เออ อะไร
เอ้ยมันว้ามันว้า
โอเครอก่อนเออเออใช้เวลาขึ้นเตา
เดี๋ยวไปลองขึ้นเตากำจัดไอ้
เออ ไอ้ไอเมเถื่อนเดี๋ยวรอจนกว่ามันจะสร้างเสร็จโอเคมันใช้กระสุนจักรจักรวงวงแล้วเร็วเร็วเร็ว
ไอ้กงจักร ฆ่ามัน อาจจะอยู่นิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย โอง
โห ทำ damage ได้เยอะเลย
เฮ้ยเนี่ยอ่ะ โอ้เฉียดไปนิดเดียวเออเกมแล้ว
ใครเป็นคนไอ้นี่
มันไม่ได้ตีเลยมันมีแต่พวกหนีอ่ะ
เนี่ยไอตัวเนี้ย
โอ้โหไอ้หนี
แล้วมันก็ได้ที่หนึ่งเนี่ยโอ้
ใช่เพราะมันหนี
เออ
มันหนีโจมตีมันหนีโจมตีอ่ะ
อย่างนี้ตลอด ไอแบ็กทิกเนี่ย อ๋อ
ขอให้มันโดนแฮ็กขอให้มันโดนแฮ็ก
เออทำไงดี โอเคสำหรับตอนนี้เราก็เล่นเกมจนเหนื่อยแล้ว เราก็จะเอ่อขอปิดคลิปเลยก็แล้วกันนะแล้วใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง เค โอ จี Gaming ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย